ในขณะที่ประชาชนกำลังชัยโยโห่ร้อง ชื่นชม ยินดีที่เรามีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศที่เป็นรัฐมนตรีตัวจริงสักทีไม่ใช่ขี้ข้าเดินหิ้วกระเป๋าให้ตระกูลไหนนั่งหงอให้กัมพูชาเพราะว่านายมัน มีอะไรติดค้างกันกับฮุนเซนก็ไม่รู้ได้2 ปีที่ประเทศไทยไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีเป็นขี้ตีนอยู่ปลายส้นตีนของฮุนเซน ศักดิ์ศรีของเรากลับมาแล้วภายใต้การนำของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศที่ชื่อสีหศักดิ์พวงเกตแก้ว แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของเราล่ะครับ ยังคงมีความคิดพิลึกพิลั่น ล่าสุดพูดเรื่องแนวคิดเมืองคู่แฝด ระหว่างบ้านหนองจานกับบันเตียเมียนเจยของกัมพูชา พลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์ของคุณครับ พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีกลาโหมมีแนวคิดจะพัฒนาเมืองคู่แฝดบ้านหนองจานของไทยกับจังหวัดบันเตียเมียนเจยของกัมพูชาเพื่อแก้ปัญหารุกล้ำเขตชายแดนไทยกัมพูชา เสียงกลด่าดังกึกก้องทั้งแผ่นดิน วันนี้นักข่าวเจอท่านนายกอนุทินจึงถามเรื่องนี้กับนายอนุทินชาญวีรกูล นายอนุทินตอบเรื่องเมืองคู่แฝดหนองจานบันเตียเมียนเจยจากความคิดของพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ว่าอย่างไรไปดูกันครับ
ตอนนี้ยังครับตอนนี้ เน้นเรื่องรักษาอธิปไตยรักษาดินแดนของประเทศ แล้วก็ดำเนินการทำ กฎหมาย นะครับให้เคร่งครัด นะครับตอนนี้ ยังไม่น่าจะ อันนั้นเป็นแนวคิดเมื่อ หากมีการพูดคุยได้แล้วณตอนนี้ยังพูดคุยไม่ได้ นะครับก็ยังไม่ต้องไปคิดเรื่องนั้น
คนในพื้นที่ด้วยไหมคะท่านนายกถ้าเกิดว่าแนวคิดนี้มันมีแนวโน้มที่ว่าจะต้องทำได้
คนในพื้นที่ถ้าเป็นคนไทยก็ไม่ต้องถามอะไรเพราะมีความชัดเจนอยู่แล้ว ถ้าเป็นคนไทยอยู่ในประเทศไทยนะครับ
ถือว่านายกรัฐมนตรีชัดเจนมากในเรื่องนี้ แนวคิดเรื่องการพัฒนาร่วมกันต้องเกิดหลังจากการคุยกันรู้เรื่องแล้ว พูดให้ชัดคือถ้าฮุนเซนฮุนมาเน็ตยังกวนตีนอยู่แบบนี้ ไม่มีประเด็นใดที่จะต้องคุยกันเรื่องการพัฒนา สิ่งที่ต้องคุยกันในวันนี้ก็คือมึงจะหยุดยิงเมื่อไหร่ มึงจะหยุดวางทุ่นระเบิดเมื่อไหร่และมึงจะรับผิดชอบอย่างไร เพราะฉะนั้นแนวคิดเรื่องเมืองคู่แฝดไม่ใช่แนวคิดที่เลวแต่มาผิดเวลา ภาษาชาวบ้านเรียกว่าทะลึ่ง ทะลุกลางปล้อง ไม่รู้จักดูซ้ายดูขวาไม่ดูสี่ดูแปด ไม่ดูฤกษ์ผานาทีว่าเวลานี้มันใช่ไหม ในขณะที่กัมพูชาส่งผู้คนมายั่วยุปั่นป่วนอยู่ที่บ้านหนองจานหนองยะแก้ว รัฐมนตรีกลาโหมครับคุณต้องยืนเป็นหลักและบอกว่านั่นคือการกระทำที่ไม่ถูกต้องพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ของประเทศไทย เคลียร์กันเรื่องนี้ให้จบซะก่อนแล้วค่อยคิดว่าเมื่อคุยกันรู้เรื่องแล้วประชาชนสองฝากฝั่งก็ญาติพี่น้องกันเนาะทำมาค้าขายด้วยกันได้เนาะพัฒนาร่วมกันได้เนาะถึงเวลานั้นค่อยคิด โชคดีเหลือเกินที่นายกของเราไม่ทะลึ่งไปกับรัฐมนตรีกลาโหมด้วย จึงบอกว่าแนวคิด อันนี้ค่อยคุยกันเมื่อพูดกันรู้เรื่องตอนนี้ยังไม่ต้องไปคิด จบปึ้งเลยครับ เก็บรัฐมนตรีกลาโหมเข้ากรุเลยครับ คือพลเอกณัฐพลฮะ ท่านจัดลำดับความสำคัญของเหตุการณ์ไม่เป็นเลยเหรอครับ เวลานี้ไม่ใช่เวลาพูดเรื่องการพัฒนา ตลอดเวลาหลายทศวรรษที่ผ่านมาไทยไปช่วยกัมพูชาพัฒนามาไม่รู้กี่เรื่องต่อกี่เรื่องแล้ว แล้วดูสิ่งที่มันทำกับเราในวันนี้สิ่งที่มันแสดงออกในวันนี้มันคือความอกตัญญูมันคือความบัดซบ มันใช้ทุกอย่าง เพื่อจะยั่วยุให้เรา กระทำการที่มันจะไปขยายผลในเวทีต่างประเทศ การที่เราเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่ทำให้เรามีสติการที่เราเป็นทหารมาทั้งชีวิตไม่ทำให้เราแหลมคมที่จะอ่านสถานการณ์ออกและรู้ว่าเวลานี้ควรทำอะไรควรคิดอะไรควรพูดอะไรจริงๆเหรอ งงชิบหาย คือท่านไม่ใช่คนชั่วมาจากไหนนะครับเป็นคนดีคนหนึ่ง แต่หลายครั้งที่ท่านเสลอ คือท่านดีผิดเวลา ดีผิดฤกษ์ผานาทีดีผิด4ผิด8ไปหมดน่ะ มาผิดเวลา เดี๋ยวเคลียร์กับกัมพูชาเสร็จแล้วค่อยเชิญท่านมาเป็นรัฐมนตรีเมื่อต้องการการพัฒนาได้ไหม ตอนนี้มันต้องการการยืนยันว่า ยืนยันให้ชัดเจนอย่างกล้าหาญเป็นมั่นเป็นเหมาะว่านี่ประเทศไทย นี่สิทธิ นี่อธิปไตย นี่พรมแดนนี่เขตแดนของไทย เวลานี้เราคนต้องการคนที่พูดสิ่งนี้ครับ พูดอย่างมั่นใจพูดอย่างหนักแน่นและไม่มีไปซ้ายไปขวา ส่วนนักพัฒนา เดี๋ยวเข้ามาได้ไหม ยังไม่ถึงเวลาวะ นี่ไง ในขณะที่เราดีใจดีใจว่ากูได้รัฐมนตรีต่างประเทศที่รู้เรื่องมาละ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีกล้าหาญละ เมื่อไหร่กูจะได้รัฐมนตรีกลาโหมที่ รู้เรื่องด้วยวะ รู้สถานการณ์ด้วยวะ ย้ำอีกทีว่าท่านไม่ใช่คนชั่วมาจากไหนนะครับ แต่ท่านดูเวลาไม่เป็น ท่านไม่รู้ว่าเวลาไหนควรพูดอะไรไม่ควรพูดอะไร คนจึงไม่ค่อยนิยมชมชอบท่านไงครับ คนจึงไม่ไว้ใจท่านไงครับ ท่านจะรู้ตัวแล้วหรือยังครับ หลายครั้งหลายคราที่เกิดปรากฏการณ์แบบนี้ ท่านจะรู้ตัวเมื่อไหร่ฮะ วันที่เท่าไหร่ฮะ เวลาอะไรฮะ นะ ท่านผู้ชมว่าไง